สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้กับผม topzako นะครับ ขอเปลี่ยนอ่ารายการของเราเป็นรูปแบบใหม่บ้างนะครับผม เป็นการ cast game นะครับ เกม Alan Wake นะครับ โดยคุณแตมกับคุณเจมส์ครับ
ตามครับ เจมส์ครับ
ครับผม
อ่า
อ่านะครับสำหรับวันนี้ก็นี่แหละครับ เรามาเปลี่ยนอะไรกันบ้าง
เราเบื่อแล้วนะครับ มาร้องเพลงบ้าๆบอๆอยู่คนเดียวเรียกร้องความสนใจไปวันๆนะครับ
ครับผม
ก็
เออคุณก็
เรามาเปลี่ยนบ้างแล้วกันนะครับ
อันนี้อันนี้ก็เปลี่ยนแว่นด้วยนะฮะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เห็นแล้วขัดตีนขัดใจจริงๆเลย
อ่ะทีนี้เราไปเข้าสู่
ก็ไม่ได้น้องเลยนะ
ช่วง cast game กันเลยดีกว่าครับ
โอเคครับ อ่าสวัสดีครับทุกๆคนที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ หรือคนที่คอยติดตาม topzako Channel มาตลอดนะครับ
อีกแล้ว อีกแล้ว ซึ่งผมอาศัยช่องทางนี้
ซึ่งผมอาศัยช่องทางนี้ในการแจ้งเกิดนะครับ อยู่กับผมนะครับ แล้วก็คุณเจมส์นะครับสองคนเป็น buddy กันในวันนี้นะครับ อ่า คุณเจมส์มีอะไรจะพูดตอนเปิดรายการไหมครับ
อ่านพสินอ่าคุณแตมแย่งพูดไปหมดแล้วนะครับ
โอเค ผมก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่เคยเข้ามาใน Xbox สามหกศูนย์ มาก่อน ซึ่งคุณเจมส์มี Xbox นี่ครับ เคยเล่นหรือเปล่าครับ
เคยครับ
เป็นไงครับ สนุกหรือเปล่าครับ
อ่า สนุกดีครับ แบบหลอนประสาทครับ
โอเค งั้นเราอารัมภบทมามากพอแล้วนะครับเราเข้าเกมกันเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นก็ New Game เลยแล้วกันนะครับ
ครับ
Normal พอนะครับ Nightmare ไม่มีปัญญาเล่นนะครับ
อ่าหน้า
ก็ความรู้ทั่วไปนะครับ เกม นี้ให้กำเนิดมาจาก
Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations.
ทีมงาน Remedy นะครับ ที่ให้กำเนิดเทคนิคชะลอภาพนะครับ หรือที่เรียกกันว่า
They're antithetical to the poetry of fear.
Bullet Time นั่นเองครับจากเกมชื่อดัง Max Payne นะครับ
In a horror story, the
ทำไม
คุณเจมส์เคย เล่นเกม
victim keeps
คุณ
นี้ยังครับ
asking why,
อ่าแม็กเพนเหรอ ครับ
ครับ
but there can be no explanation, and there shouldn't be one.
เอ่อเคย เล่นแล้วครับภาคสามเองครับ
โอเคครับ แต่ทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวกันนะ
The unanswered mystery is what stays with us the
ครับเรา review คนละ เกมนะครับ
โอเคครับ
longest,
แต่ผมก็ไม่ทราบกันผมถามทำไมนะครับ
and it's what we'll remember in the end.
โดยเกมนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเกม แนวจิตวิทยาครับเราข้าม
I was in shock from the crash. I could hardly stand my feet.
ตอนแรกไปเลย แล้วกันนะครับเพราะว่าผม ไม่รู้จะดูอะไรนะครับ โอเค เริ่มแรกเราเป็น
อ่า ตัวละครเราชื่ออะไรครับ
ชื่อ Alan นะครับ Alan Wake ครับ เป็นคนเขียนนิยายครับนะ
อ่า ตกลงชื่อเกมหรือชื่อคนครับ
เออเอาเอาทั้งชื่อเกมทั้งชื่อคนแล้วกันนะครับ
อ๋อ
โอเค เรามาเริ่มต้นกันเลย อ่า กูอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> โอเค ตอนแรกก็
รถนี่ยี่ห้ออะไรครับ
ไม่ทราบครับ
อ๋อเหรอครับ
<laughs> แต่ถ้าอาจจะเป็นรถเก่านะครับ นี่มีนิยายด้วยครับ
โอ้โหเก็บให้เรียบร้อยหน่อยสิครับ
เออไม่เป็นไรครับ ผมไปเลยแล้วกันนะครับ
โอเคเห็นคุณเห็นคุณยืนอยู่ตั้งนานแล้วฮะ
จะได้ไม่เสียเวลา เออโอเค <laughs> เรามาเข้ากันเลยดีกว่าครับ
ครับ
ตอนนี้ก็
นี่เรากำลังมุ่งหน้าไปไปไปไหนครับ
ไม่ทราบกันครับอย่าถาม
อ่า
เยอะครับผมก็เล่นพร้อมๆคุณนี่
I had to go to the lighthouse.
แหละครับ
I knew there was something important waiting for
โอเคเขาบอกให้เราเดินไปที่ lighthouse นะครับซึ่งอยู่ตรงไหนก็ไม่ทราบครับ
นั่นไงครับ
อ๋ออยู่ตรงนั้นครับโอเค
พูดปุ๊บมันก็ให้เห็นเลยครับ
มาปั๊บอืมได้ครับ
เกมมันสั่งได้ดั่งใจฮะ
ไปเก็บกาแฟแล้ว
ครับ โอเคเราเป็นนักเขียนนิยายชื่อดังนะครับน่านพูดถึงก็มีคนมาขอลายเซ็นเลยนะครับ
โอ้โหเร็วไปไหมครับ
เร็วมากครับ
ทำไมตะกี้ยังไม่เห็นอยู่บนรถเลยนะฮะ
เขาวาบมาครับอุ้ยเห็นไหม้วิ่งมาเร็วไหมล่ะครับ
โอ ย โอ้นั่นวิ่งแล้วฮะ
โอ้โหจะมาขอลายเซ็นครับ
โอ้ยิ่งยิ่งกว่าประตูโดเรมอนนี่ฮะ
เออโอ้โหถือขวานด้วยพวก
แล้วเราทำอะไรเราจะยืนรอมันฟันเหรอฮะ
พวกพังแน่เลยครับผมไปก่อนแล้วนะกันนะครับ
เราไม่มีอาวุธอะไรเลยเหรอครับ
ไม่กลัวว่ากูอยู่อ้าวเฮียดับ โอเคไปดีกว่า
แล้วครับตกแล้ว
อย่าอยู่โดดดิเว้ยเฮ้ยเออโอเค อ่า
ถ้าทางจะหนักเสื้อหนัก
ครับเสื้อหนาวหนักมากโอ้วิ่งแทบตาย
โอ้โหภาพภาพเป็นไรฮะเนี่ย
ทีวีมันเก่าครับ
อ๋อ
ครับ
เราเราอันนี้เรากำลังนึกถึงอดีตใช่ไหมฮะ
มันจะเป็นขาวดำ ครับเป็นภาพขาวดำครับไม่มีสีครับยุคนั้น
อ๋อเราเรานึกถึงอดีตอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อ
โอเค
เอาสีมาแล้วฮะปัจจุบัน
โอ้โหตามมาดักอีกครับเนี่ยอยากได้ลายเซ็นกูขนาดนั้นเลย ตอนแรกครับก็เป็นเทคนิคหลบธรรมดานะครับให้เราทดลองหลบกันก่อนนี่มาปุ๊บเออตึ๊ดนะเป็นไงไม่ได้แอมกูหรอก ระดับมันต่างกันใช่ไหมครับนั่นโดนแล้ว
อ่า
ผมไม่พูดมากดีกว่าเดี๋ยวจะแปลกครับ โอเคเทคนิคตอนแรกก็รับโอ้
ทุกคน ให้ให้กำลังใจคุณแต้มได้นะฮะไม่งั้นเขาจะเสียชีวิตก่อน
ตายแล้วครับ
คอยดูลุ้นอยู่ห่างๆนะฮะ
เฮ้ยนี่เป็นไงครับ
นี่นี่นี่ใช่ไหมนี่คือ
เทคนิค
bullet time ใช่ไหมครับ
อ๋ออันนี้เราเรียกกันคนละอย่างครับแต่เป็นเทคนิค
อันนี้อันนี้เรียกอะไรครับ
ไม่ทราบครับไม่ได้เขียน
อ๋อไม่ได้ศึกษามาเหรอครับ
ศึกษามาไม่หมดครับแต่รู้
โอ้คุณนี่ความรู้ไม่อืม
แต่ผมรู้ว่ามันเป็นเทคนิคชะลอภาพเหมือนกันครับซึ่ง
อ๋อแต่เรียกอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ทีมงานนี้ไม่น่า ไม่น่าทำให้เราผิดหวังกับเกมนี้นะครับ
ครับ
ก็ ต่อมาเลยเราหนีพวก hardcore ไปได้แล้วนะครับต่อไปก็ ก็ยังหนีต่อนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีอาวุธแรงสิ้นนะครับเนื่องจาก
นอกจากหนีไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
นอกจากหนีไปเรื่อยๆครับเกมนี้ไม่มีแก่นสารเลยหรอกครับ แต่ละคำแนะนำนะครับวิ่งไปอย่าวิ่งต่อกันนานๆครับเพราะว่าไอ้นี่มันวิ่งไม่อึดนะครับมันจะเหนื่อยเร็วครับ ก็ตอนนี้ หนีไปก่อนแล้วกันนะครับ
ใกล้ถึงแล้วนะฮะใกล้
อ่าใกล้ถึงแล้วครับตอนนี้ใกล้ความเป็นจริงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใกล้ความเป็นจริงแล้วครับ
ไฟไฟ โอ้ยคุณเหนื่อยโอ้พักก่อน โอ้โอ้ โอ้ไปละ
พักก่อนพักก่อนสักคืนหนึ่งไหมครับเหนื่อยกันอย่างเงี้ย
ก็ก็ดีครับ เฮ้ย
เขาบอกว่าทางนี้ครับเขาบอกว่าทางนี้
แปะ เออผมแปลออกครับ
นั่นใครรออยู่ฮะนั่นนั่นศัตรูเราป่ะฮะ
อ๋อเปล่าครับนี่ก็แฟนๆนิยายของเราอีกเหมือนกันนะครับ
คน
เขาขอลายเซ็นเรานะครับแต่ว่า
เรายังไม่ให้ฮะ
เรายังไม่ให้ครับเราหยิ่งนะครับเราอีโก้สูงนะครับ เอาเฮียเดินผิดทาง เอาอ้าว ขังไว้ข้างนอกเลย ตัวใครตัวมันแล้วกันนะครับ
โอ้ไม่
ผมรู้ครับ
หยุดนะ
เออไม่ต้องแปลทุกคำก็ได้นะครับคุณเจมส์
ไม่ไม่มันไม่ตาย
เออไม่ต้องแปลทุกคำก็ได้นะครับ เอาเวท
เออเขาร้องขึ้นมา
ไอพวก ไอพวกหัวรุนแรง เฮ้ย เฮ้ยอย่ามามองกูอย่างนั้น
อันนี้เขาใช่ผีหรือเปล่าฮะ
กูกลัวนะเว้ย
หรือว่าเป็นภาพที่เขานึกคิดขึ้นมาใช่ไหมครับ
There was no way out.
อ๋ออันนี้ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วที่ผ่านๆมาคุณเจมส์เล่นผ่านอันนี้แล้วเป็นไงครับ
ผมเล่นให้มันผ่านเอานะครับ
อ๋อไม่ได้ดูเนื้อเรื่องเลยเลยใช่ไหมครับ
อ๋อครับนั่นนั่นแหละครับ
เอ่อโอเคครับก็ตามภาษาเอ่อเด็กติดเกมทั่วๆไปนะครับก็เล่นไม่ค่อยสนใจเนื้อเรื่องเท่าไหร่หรอกครับ นะผมก็ผมไม่ได้แขวนนะครับแต่ผม
อ่า เล่นเถอะครับ
ผมด่าเลยนะครับ เราติดอยู่ในบ้านนะครับตอนนี้ออกไปไม่ได้ ข้างนอกมีแฟน
The cabin was a death trap. I had to get out.
ผมว่าข้างนอกมันมีแฟนๆรออยู่นะครับ
อ่าคุณแตมไปไหนแล้วครับเนี่ยแล้วนี่ใครครับ
เออ ผม ผมสแตมครับ เออเป็นฝาแฝดกับแตมนะครับ
โอ้ชิต
อ่า
เอาละครับ
Follow the
ทาง
เราจะไป
light.
สว่างครับ
สู่ทางสว่างนะครับ โอเค
หัวใจเต้นแรงมากเลยครับ
มันตื่นเต้นครับ
You are hurt. You should go into the light.
ไปทางไหนอ่ะ
เรา เข้าสู่อดีตของเขาอีกแล้วนะครับ
You are only safe there.
อ้าว ไม่ให้กูเดินมาก่อนเลยล่ะ ให้กูเลยไปเลยไหมแล้วค่อยผ่านเนี่ยอ่า ปกติเขาจะมีเก็บพวก กล่อง ปฐมพยาบาลนะครับแต่ว่า
Well done. I have something important to tell you.
อันนี้ดัน เสือกเป็นแสงไฟนะครับ
It goes like this.
ซึ่ง
ซึ่ง
For he did not know
ซึ่งซึ่งอะไรล่ะครับ พูดให้จบสิครับ
that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green,
โอเค
where waves are both wilder and more serene.
เขาเดินชิว มากเลยนะฮะ
ครับเขามีแสงไฟแล้วไม่กลัว
To its ports I beam.
เขาให้กระโดดลงไปเลยครับอ้าวติดครับ
To its ports I beam.
อ่า
ต้องรอฟังเขาพูดให้จบก่อนครับ
Do you understand?
เกมนี้ก็งี้แหละครับค่อนข้างอารัมภบทเยอะ
No.
ครับคือประเด็นสำคัญคือกูจะเล่นนะครับ
Follow my light.
ก็อะไรให้กูมากมายก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
อันนี้ทำได้ไงอะครับ
I entered your dream to teach you.
มันเป็นมายากลชนิดหนึ่งครับ
โอ้โห
The darkness is dangerous.
คนฉายไฟก็คือ
It's sleeping now.
เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ที่เรา รู้จักกันเอง
When it feels you coming, it
ครับ
ใคร วะ
will wake up. There's no time.
ผมไม่รู้จัก
I can only show you the most
เลยครับเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์อะครับ
เอ่อเข้าใจก็ได้
important thing.
ผมก็ไม่รู้จักเลยครับผมพูดมั่ว
The hitchhiker has been taken over by the dark presence.
ครับ แล้วแต่คนนี้มีจริงนะครับ
เออ ปล่อยมันผ่านไปเถอะครับ
You can't hurt him now.
มันไม่เกี่ยวกับเกมแล้ว ครับตอนนี้
โอเคครับ
The darkness protects him from all harm.
เรามา เขามาขอลายเซ็นเราแล้ว ครับ เรา
Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again.
พวก เรามีของแถมให้นะครับ นั่นก็คือ
Here, take the light.
flashlight นะครับ หรือที่รู้จักก็คือ
Turn your flashlight toward him and burn the darkness away.
เทียนไข นั่นเองครับ ใช่ไหมครับ
เทียนไขใส่ถ่านครับ
ครับขอบคุณครับ เขาให้เราฉายนะครับอืมแง่ไอ้พวกนี้ก็โรคจิตนะครับกลัวไฟฉายกระบอกเล็กๆนะครับ เฮ้ยอ้าว
อ้าว
แบตหมด <laughs> เฮ้ยส่งแบตมาให้กูด้วยดิ ดูดิส่งแต่ไฟฉายมาครับ อ่าเสร็จแล้ว
You did it.
แล้วไงต่อครับ
Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him.
แล้วเขาจะส่ง
He can't be saved. He's still a threat.
เขาจะส่ง ปืนมาให้เรา
He is still your enemy.
อีกกระบอกนะครับสำหรับยิงพวกหัวรุนแรง ครับที่
Here, take the gun.
หลังจากนั้น
ฟังแล้วมันจบ
อื้ออ้าววืด เฮ้ยอย่าเข้ามานะเว้ย อื้อ โหยิงหัวแล้วไม่ตายด้วย นี่แน่ นี่ เฮ้ยทำไมมันอึดงี้วะ เออ
ต้องปาปืนครับ
ต้องปาปืนแล้วครับเอาเฮ้ยยิงผิด อ่าเรารวมทั้งสิ้นมันหกนัดนะครับถึงจะตาย
Good. You've done well.
โอเค
Remember what I've taught you.
ซึ่งเปลืองชิบหายเลยนะครับ
That is all. I will give you back your dream now.
ไม่ทราบว่าเป็นตัวอะไรนะครับ
In the nightmare, a terrible darkness was taking over the world.
โอ เค
The lighthouse was the last safe place on Earth.
ถ้าเรา เราจบ part แรกก่อนเราต้องบอกลาป่ะ
เห็นทางไกลๆนะครับ
หรือว่าจบไปเลยดื้อ
มันเป็นอะไรที่เจ็บใจมากครับคือ
จะพูดไหมครับว่านี่
จุดหมายปลายทางนี้อยู่ไกลมากนะครับ
ถ้าเกิดสนใจ
แต่เราเห็นอยู่ตลอดครับ
แล้วแต่
โอเคเก็บกระสุนกันก่อนเลยนะครับ
ลาไว้แล้วกัน เราจะเจอกันต่อคลิปหน้า
You made me this way, and now
อ่า เฮ้ยเอออ่านั่นตกไปแล้ว <laughs> อ้าวเฮ้ยยังไม่ตาย ยิงนี่เป็นไงปืนแรงขึ้นนะครับคุณเจมส์
ไปทำอะไรมาครับปืนถึงแรง
เออ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
แล้วคุณรู้ได้ไงครับ
เฮ้ยนั่นเราไม่ต้องสู้ครับเราวิ่งหนีโอ้
คุณ คุณคลิกแรงมากไปใช่ไหม
เราวิ่งหนีเข้าแสงไฟอย่างเดียวนะครับเข้ามาได้เอออ้าวเฮ้ยหายเลย พวกนี้มันกลัวแสงไฟนะครับ เกมนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในมืดๆนะครับอ่า เรามี flame gun นะครับไว้สำหรับ
ปืนเพื่อนนะครับ
flame ครับไม่ใช่ friend ครับสำหรับขอความช่วยเหลือนะครับ เราทำงี้ครับ
ได้ปุ๊บเราก็ลองทดลองใช้เลยครับ
เรา ยิงขึ้นฟ้านะครับโป้งนะ
แล้วมีใครมาช่วยไหมครับเรามารอดูผลเล่นเลยครับ
ไม่มีนะครับโอเคครับเราแกล้งโง่กันอยู่นานครับปืนนี้ไว้สำหรับยิงนะครับ <laughs> ผมก็นะครับแกล้งโง่ไปอยู่นานครับ ไม่มีไม่มีอะไรเลย
วิ่งแมงสาบ
เฮ้ยอย่า อ่าในนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วมึงให้กูลงมาทำไมวะ โอเค ภาพจะแหลกๆนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ต้องไปสนใจนะครับ
Just like.
อือนี่นี่ครับคือหนึ่งในผลงานชิ้นเอกครับ Bullet Time นั่นเองครับหรือเทคนิคชะลอภาพนะครับ
ของ นัดเดียวตายไปสาม
ครับ ให้ตายกี่คนล่ะครับ โอเค
อยากให้คน cast เกมตายอ่ะ
ใจเย็นนะครับคุณท็อป
อันอันนี้เป็นคน เจ้าของ
อันนี้เจ้าของแทรกมานะครับเนื่องจากหงุดหงิดนะครับที่เราใช้ทรัพยากรบ้านเขาเยอะนะครับ โอเคนั่น พูดถึงนี่คนขอลายเซ็นเราเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ก็เราไม่ให้มันนะครับมันก็เลยตามนะ
เออ ผมกดให้ไม่เป็นนะสิครับปัญหาอ้าว
เอ้าตามไปยิงครับ
ได้ครับ เฮ้ย พอใจยังครับ อ่าในสุดเราก็กำลังจะถึงแล้วนะครับ
ค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินนะครับ
สำหรับค่อยๆเดินเราไม่รีบนะครับ
นักปราชญ์ยังพลาดมาแล้วเลยนะครับ
<laughs> ครับก่อนหน้านี้ก็ผมเคยมี plan ว่าจะ review กับอีกคนนึงนะครับ แต่ว่าซึ่งคนนั้นผมดูแล้วกากไปครับ ตอนนี้ให้วิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อย่าสนเลยนะครับ ใส่หลวงพ่อโกยอย่างเดียวพอ ครับวิ่งครับเกียร์หมาอย่างเดียวครับวิ่งนะ
อ่าแต่ดูจาก คุณวิ่งแล้วชิลมากเลยนะฮะ
ผมไม่รีบครับ โอเค แล้วมีปืนนี่หว่ากลัวอะไรวะ หันไปยิงเลย อืมแน่
ช่วยไปกระตุ้นมันให้เร็วขึ้นใช่ไหมฮะ
เออ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอเค
เอาละครับ เราจะใกล้ถึงความเป็นจริงแล้วครับ
เราจะถึงเป้าหมายแล้วนะครับ ซึ่งตอนผมเล่นคนเดียวนี่บอกตรงๆครับโคตรหลอนครับ เล่นได้ไม่กี่ด่านนี่เลิกครับ ก็ในเกมนี้ก็จะมีมินิเกมต่างๆมากมายนะครับ เช่นให้เก็บถ้วยกาแฟเมื่อกี้นี่นะครับ แล้วก็มีดูทีวีใช่ไหมครับ แล้วก็มีพวกยิงกระป๋องอะไรตามแต่ฟังวิทยุนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องครับ ผมก็ไม่ทราบว่าผลิตขึ้นมาหาอะไรนะครับ โอเค เราก็จบ เขาเรียกว่า beginner แล้วนะครับ chapter แรกครับ Nightmare ได้จบลงแล้วนะครับ โอเค เราจะมุ่งหน้าสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะครับ เฮ้ย ไฟดับ คุณเจมส์คุณไม่ได้จ่ายค่าไฟใช่ไหมครับ
ครับ
ไปจ่ายซะด้วยนะครับ โอเค
ก็อยู่นี่ ตื่นสิ Alan
คุณรู้ครับ
Baby, just another nightmare. Everything's fine. You
อ่าคุณผู้หญิงคน
เออ
dozed off.
นี้ชื่ออะไรครับ เป็นใครเกี่ยวข้อง
Right.
กันยังไง ครับ
Anything more than dozed off would be news for everyone.
ผมจำ ไม่ได้วะครับ
นั่น เพราะว่าผมว่าเอาแต่เล่น
Cheer up, handsome. We're here.
ผมไม่เคยเล่นครับ ผมก็หาข้อมูล
อ๋อโอเคครับ อ๋อ โอเคครับลืมไป
โอเคครับ ผมก็นะ
อ๋อ ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครับ ผมกว่าจะหาข้อมูล
อ๋อคนเราต้องเคยมีครั้งแรกนะครับ
กว่าจะหาข้อมูลไอทีมงานนี้ได้มา ผมหามา
อ่าแกดแพทนั่นไม่ต้องเตรียมกันเลยฮะ
แกดแพทนี่ไม่ต้องสนใจเลยนะครับ อืมโอเค แกดแพทนี่เรื่องเล็กนะครับ ผมทำข้อสอบหลับตาข้างหนึ่งยังทำไม่ถูกเลยนะครับ ครับ ไม่ทราบพูดทำไมก็ไม่รู้นะครับ
อ๋อ ไปทำไปกาตรงโต๊ะเอาใช่ไหม
ใช่ครับ เออไม่มีข้อสอบกาครับมีแต่ข้อสอบฝนนะครับ
อ่าครับ อ่า เราปล่อยให้มันผ่านไปเลยครับ เรามุ่งหน้าสู่
ความว่างว่างอันไกลโพ้นนะครับ
ครับไรฟอร์นะฮะ
โอเค เราเรื่องดำเนินมาถึงตรงจุดนี้
อ่าไม่ทราบว่าคุณคุณฟิตเรื่องคุณไม่ฟิตเรื่องสอบ GAT PAT หรือว่าคุณจำรหัส GAT PAT ไม่ได้ครับผม
เออ สงสัยจะเป็นอย่างหลังนะครับ ซึ่งทำให้ผมวุ่นไปเลยทีเดียวนะครับ
Sorry for party rocking.